สารเร่ง ดอกลำไยเนาะก็เป็นทำลำไยในฤดู เราก็ซื้อทั้งหมด 10 กิโลนะจ๊ะ ก็แล้วก็ซื้อปุ๋ยไปด้วยเลย ไอ เหี่ยว ก็เป็นสูตร ของทางสวนรุงรังของเรานะจ๊ะน้ำอะไรก็ได้ไม่สะอาด ก็ ทวิพรก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างเนาะก็เป็นหวัดทั้งสองคนเลยนะจ๊ะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยทำสารกันนะจ๊ะเราก็ใส่สารลงไป1 กิโลกรัมเนาะต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง2 ขวดนะจ๊ะของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยฝนแรกเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะเราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะเสียงก็ยังไม่หายเนาะเป็นหวัดจ้าแล้วก็มากับ คุณพี่แสนเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็มาซื้อ พ่อค้าเขาก็บริการดีมากเนาะ ก็ ทั้งหมดก็หมดไปประมาณเกือบ 3,000 กว่าบาทเขาก็แถมเสื้อ ก็ ทวิพรก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างเนาะก็เป็นหวัดทั้งสองคนเลยนะจ๊ะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยเสียงก็ยังไม่หายเนาะเป็นหวัดจ้า แล้วก็มากับ คุณพี่แสนเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็มาซื้อ สวัสดีจ้าวันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่ง เสื้อมาให้เนาะ ก็เลย <laughs> เป็นคลิป ต้นๆนะจ๊ะว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมาเป็นทำลำไยในฤดู เราก็ซื้อทั้งหมด10 กิโลนะจ๊ะ ก็แล้วก็ซื้อปุ๋ยไปด้วยเลย ของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยสวัสดีจ้าวันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่ง เสื้อมาให้เนาะ ก็เลย <laughs> เป็นคลิป ต้นๆนะจ๊ะว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมา สารเร่ง ดอกลำไยเนาะก็เสียงก็ยังไม่หายเนาะเป็นหวัดจ้า แล้วก็มากับ คุณพี่แสนเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็มาซื้อ เพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะเราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะ เสียงก็ยังไม่หายเนาะ เป็นหวัดจ้า แล้วก็มากับคุณพี่แสนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็มาซื้อของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย ทำสารกันนะจ๊ะ แล้วก็ใส่สารลงไป 1 กิโลกรัมเนาะ ต่อน้ำ 200 ลิตร แล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง 2 ขวดนะจ๊ะ ของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย สะอาดก็ได้ สะอาดก็ได้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันเนาะ วันนี้นี่เห็นไหม แล้วก็ใส่เนี่ย สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่งนะ แล้วก็ผงนัว เพื่อป้องกันไม่ให้บาของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย เสื้อมาให้เนาะ ก็เลย <laughs> เป็นคลิปต้นๆนะจ๊ะ ว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมาของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย ดอกผลนะจ๊ะ เร่งลำไยเนาะ เราจะทำลำไยนอกฤดู เสื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะ วันนี้เราก็สารเร่งดอกลำไยเนาะ ก็สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่งเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วย ฝนแรกเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะ เราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะ เสียงก็ยังไม่หายเนาะ เป็นหวัดจ้า แล้วก็มากับคุณพี่แสนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็มาซื้อเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะ เราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะ สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่งเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วย ฝนแรกดอกผลนะจ๊ะ เร่งลำไยเนาะ เราจะทำลำไยนอกฤดู เสื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะ วันนี้เราก็ของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย แล้วก็ผงนัว เพื่อป้องกันไม่ให้ใบสารเร่งดอกลำไยเนาะก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยฝนแรกของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยดอกผลนะจ๊ะเร่งลำไยเนาะเราจะทำลำไยนอกฤดูเสื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะวันนี้เราก็ของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยพ่อค้าเขาก็บริการดีมากเนาะก็ทั้งหมดก็หมดไปประมาณเกือบ 3,000 กว่าบาทเขาก็แถมเสื้อแล้วก็ผงนัวเพื่อป้องกันไม่ให้บาก็ทวิพรก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างเนาะก็เป็นหวัดทั้งสองคนเลยนะจ๊ะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยสะอาดก็ได้สะอาดก็ได้นะจ๊ะแล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันเนาะวันนี้นี่เห็นไหมแล้วก็ใส่เนี่ยพ่อค้าเขาก็บริการดีมากเนาะก็ทั้งหมดก็หมดไปประมาณเกือบ 3,000 กว่าบาทเขาก็แถมเสื้อผลนะจ๊ะเร่งลำไยเนาะเราจะทำลำไยนอกฤดูเสื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะวันนี้เราก็ของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อย <laughs> ไปซื้อสารแถมเสื้อหรือว่าไปซื้อเสื้อแถมสารจ้ะก็นี่มาที่ร้านค้านะจ๊ะเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะเราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยฝนแรกเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะเราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ก็พี่แสนกำลังทำการพ่นอยู่เนาะแล้วก็ผงนัวเพื่อป้องกันไม่ให้ใบดอกผลนะจ๊ะเร่งลำไยเนาะเราจะทำลำไยนอกฤดูเสื้อตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะวันนี้เราก็ของเรานะจ๊ะมันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยสวัสดีจ้าวันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อล้อเล่นเราไปซื้อสารลำเร่งเป็นทำลำไยในฤดูเราก็ซื้อทั้งหมด10 กิโลนะจ๊ะก็แล้วก็ซื้อปุ๋ยไปด้วยเลยไอเหี่ยวก็เป็นสูตรของทางสวนรุงรังของเรานะจ๊ะน้ำก็น้ำอะไรก็ได้ไม่สะอาดมาให้เนาะก็เลย <laughs> เป็นคลิป ต้นๆนะจ๊ะว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมาทำสารกันนะจ๊ะ เราก็ใส่สารลงไป 1 กิโลกรัมเนาะต่อน้ำ200 ลิตร แล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง 2 ขวดนะจ๊ะ แล้วก็ ผงนัว เพื่อป้องกันไม่ให้บาเพิ่มสารอาหารให้น้องด้วยนะจ๊ะ เราก็สามารถทำไปเลยในขั้นตอนนี้ ก็พี่แสงกำลังทำการพ่นอยู่เนาะ เป็นทำลำไยในฤดู เราก็ซื้อทั้งหมด 10 กิโลนะจ๊ะ ก็แล้วก็ซื้อปุ๋ยไปด้วยเลย สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่งของเรานะจ๊ะ มันก็ทำให้เราสุขภาพเสื่อมโทรมนิดหน่อยเสื้อมาให้เนาะ ก็เลย <laughs> เป็นคลิป ต้นๆนะจ๊ะว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมาเสื้อมาให้เนาะ ก็เลย <laughs> เป็นคลิป ต้นๆนะจ๊ะว่าเราซื้อเสื้อแถมสาร วันนี้เราก็จะมา สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่น เราไปซื้อสารลำเร่ง สารเร่ง ดอกลำไยเนาะ ก็แล้วก็